One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, five, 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 five.
มาแล้วซุปเปอร์แวร์ ศรีไทยซุปเปอร์แวร์จัดงาน Product Fair ลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งลดทั้งแถมในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพียง สอง วันเท่านั้น ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร ศรีไทยซุปเปอร์แวร์ได้นำผลิตภัณฑ์ถ้วยจานชามเมลามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรานกเพนกวินและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายมาลดราคาให้ช็อปกันอย่างจุใจทั้งลดทั้งแถมโอกาสดีในรอบปีมีครั้งเดียวพบกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาเพียง สอง วันเท่านั้น อย่าลืมอย่าพลาดสินค้าดีมีคุณภาพเมรามินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวินเท่านั้น